ใหญ่ใครได้เห็น สวยสะอาดเป็นระเบียบทุกเช้าเย็น ใครได้เห็นอยากลืมเลือนโพสังโฆ เพราะพวกเราเทศบาลเราที่ได้เติบใหญ่โต โพสังโฆขึ้นชื่อ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ล่ะอ๋อรู้แล้วรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเอานะครับเรือคู่นี้ก็พายโยนกันมาครับท่านผู้ชมไม่ใช่ชายก็พายไม่มันครับรู้เขารู้เรารับรองรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งร่องน้ำแดงก็คืออยู่ร่องน้ำแดงพายครับสิงคำรนสิงคำรนก็ไล่ก่อนคอไล่ก่อนคอพายโยนกันมาดูว่าใครจะเข้าเส้นชัยได้ก่อนกันใครจะเข้าเส้นชัยเลยครับพี่น้องพายแบบ
ก็มีแล้วคนจนไปเรียกเศรษฐีไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
ถามพี่ที่บอกคนจนเป็นไง
เออ
คนจนก็คนไม่มีจะกิน
วันนี้ต้องกราบขอบคุณนี่เมื่ออาทิตย์ที่ผมทองเนี่ยโอ้โหปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนพวกเราเนี่ยวันเดินสามสี่เที่ยวแล้วมาที่นี่สิงห์บุรีเนี่ยโอสังคมไม่น้อยหน้า ท่านนายกนี่เดินไปเดินมาหลายเที่ยว เทศบาลเป็นของท่าน
ครับ
งานบริการเป็นของเรา
ใช่
สโลแกน
ไปพูดจุดปล่อยวิดีโอเขาก็ไม่รู้ที่ว่าเออ
ปล่อยครับ ใช่ขนาดสอทอแกยังเรียกผิดเลย
เออเออเออ
ไม่เศรษฐีเรือทองเที่ยวนี้มาดูครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเรือยาวกลางไม่เกินสี่สิบฝีพาย มาดูแม่เศรษฐีเรือทองจะเป็นกอง หนุ่มเอ็มร้อยห้าสิบได้หรือไม่ได้ เรือทั้งคู่ กำลังจะไหลเข้าเทียบคุณ ครับฝากข่าวไปยังดอกประดูกับชาตะวันซิติโอสองครับก็มีความตรงฉิงครับ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับสุดยอดครับคณะกรรมการปล่อยจากไอเสือสิงห์แพร
ไปเลยครับ
ตั้งแต่ยุค พระราเมศวรครองเมืองจนมาถึงยุคของสมเด็จพระนารายณ์ลพบุรีเมืองละโวจึงรุ่งเรืองจนมีพระราชวังคู่บ้านอยู่ทั้งทุกวันนี้นั่นคือวังนารายณ์ ขยับออกจากจุดสตาร์ททีระดับทีระดับทีละสิบไปพายแรกดูออกจากจุดสตาร์ท
ฝีพายจะการครับเพชรฆาตหน้ายกจากผู้น้อยอยู่ร่องน้ำแดงเที่ยวนี้พายครับหนุ่มเอ็มร้อยห้าสิบกระดูกคนละชั้นคนละเบอร์ชั้นเชิงก็แตกต่างครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนเอ็มร้อยห้าสิบก็บอกว่าวันนี้มาพายแต่มาเจอแม่เศรษฐีเรือทองซึ่งมีฝีพายดีมาดูที่ว่าแม่เศรษฐีเรือทองจะหนีได้ตลอดปลอดภัยไหมเมื่อหนุ่มเอ็มร้อยห้าสิบทอง หนุ่มเอ็มร้อยห้าสิบบอกว่าพายตามมาและแล้วเศรษฐีเรือทองก็หิ้วหนุ่มเอ็มร้อยห้าสิบเข้าเส้นชัย ครับผลการตัดสินครับร่องน้ำแดง พี่พี่น้อง
ทั่วทุกภูมิภาค บางทีมตัวเรือไม่ได้มาแต่ฝีพายนั้นเดินทางมาอย่างเช่น